จะเจอทุกคนมาแล้วนะคะ ก็คือนมอบของเรานะคะ รู้สึกฟินมากเลยทุกคน มา ทุกคนมาทุกคน สวัสดีค่ะกลับมาช่องจูนี่จอมแก่น เอาละค่ะทุกคนวันนี้จูจะพาทุกคนมารู้จักกับเมนูยอดฮิตของจีนนะคะ ที่มีชื่อว่าเข่าเหนียวไหนค่ะ ถ้าแปลตามตรงในภาษาไทยนะคะ ก็คือนมอบนะคะ ก็เป็นเมนูที่ฮิตมากๆนะคะ ที่ประเทศจีนค่ะ คือเขาเริ่มฮิตตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะทำไมถึงฮิตก็เมนูนี้นะคะ ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆนะคะ ง่ายแค่ไหนคะทุกคนง่ายในชนิดที่แบบว่าจูนี่อ่ะอยู่บ้านก็คือสามารถแบบเออทำได้แล้วอ่ะแบบไม่ต้องแบบไปสรรหาแบบต้องไปหาซื้อวัตถุดิบอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ถ้าใครมีแบบว่าหม้อทอดไร้น้ำมันก็สามารถทำได้หรือว่ามีเตาอบก็สามารถอบได้นะคะแต่ถ้าไม่มีสองอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปทอดได้นะคะ เพราะว่ามันก็มีอีกเมนูหนึ่งที่ชื่อว่าจ่าเหนียวไหนค่ะนี่ค่ะทุกคนจูอะไปเจอคลิปนี้มานะคะเฮ้ยมันดูแบบน่าทำดีอะก็เลยอยากทำนะคะ ทำง่ายมากทุกคนแบบใส่ชีสแล้วคนคนคนจนกลายเป็นแบบเนี้ย แล้วจากนั้นก็แบบเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะสองชั่วโมง จากนั้นมันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ย แล้วเอาไปอบนะคะ ยี่สิบห้า นาทีก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ยแต่วันนี้จูก็เลยอยากจะมาลองทำตามดูนะคะ เป็นช่วงทำตามเมนูยอดฮิตของประเทศจีนค่ะ เย้ จูก็มี ingredient หรือว่าวัตถุดิบที่ครบถ้วนแล้วนะคะทะดานนั่นคือนมนะคะ sugar เอ้ยผิดด้าน มีชีสนะคะผม แล้วก็มีข้าวโพด ก็ที่สำคัญนะคะตัว ไข่ไก่สองฟองนะคะ ซึ่งในนี้เราจะใช้เป็นไข่แดงนะคะ มีแค่ไม่กี่อย่างเนี่ยเราก็สามารถทำเมนูที่ดูว้าวซ่าขึ้นมาได้เลยนะคะ พูดเหมือนว่าทำได้นะคะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็เป็นครั้งแรกของจูที่มาลองทำเมนูนี้ดูนะคะ อย่างแรกเลยก็คือติดิงนมนะคะ เดี๋ยวจูจะแปะสูตรที่จูได้มานะคะ ลงไปใน description คลิปนี้นะคะ คือนมจืดนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ นี่ ทีนี้สองใส่สลูเลย ไป ต่อไปเราจะใช้แค่ไข่แดงนะคะ ทุกคนเน้นย้ำว่าเราใช้แค่ไข่แดงเฮ้ยทุกคนน่ากลัวมากน่ากลัวมากจะทำมันอะไรอ้าเฮ้ยเฮ้ยมันได้มันได้อยู่มันได้อยู่ทุกคนอุ้ยไข่แดงแตกอะทุกคน โอ้โห โอ้โห มันมาแล้ว จนเหลือแค่ไข่แดง อ้าวมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มแตกแล้วอะทุกคนเฮ้ย นะ ทุกคนมัน และตอนนี้นะคะฟองเกือบสุดท้ายนะคะ ขอย้ำได้ จูรู้ละ จูว่าจูควรที่จะใส่มันไว้แบบแล้วจูก็ค่อยเอาไข่แดงมันออก อ้าทุกคน จูจับไข่แดงได้ค่ะ เฮ้ยทุกคนใช้มือแยกไข่แดงเองนะคะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดทำไมจูเก่งขนาดนี้ แล้วก็เราต้องการน้ำตาล ยี่สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพด ห้าสิบ กรัมนะคะ กับชีสหนึ่งแผ่นค่ะ
A few moments later.
วัตถุดิบของทั้งหมดนะคะ จูก็ไปวัดมันเรียบร้อยนะคะ ตามสัดส่วนที่สูตรเขาให้มานะคะ ที่ตอนนี้เราก็จะตั้งหม้อนะคะ ผมเอาเป็นไฟแบบอ่อนๆนะคะ เราก็จะคนไปด้วยกันค่ะ ใส่ไข่แดงไปก่อนนะคะ ไข่แดงสองฟองของจูครับผม จากนั้นเราก็ใส่แป้งข้าวโพดนะคะผม แล้วก็จากนั้นใส่น้ำตาลเข้าไปครับผม ไม่รู้ว่ามันจะทำออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง จากนั้นก็ใส่นมเข้าไปนะคะ ใส่นมไป หมดนี่เลย โอ้โหเยอะ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน สูตรนี้มันเหมือนแบบว่าต้องค่อยๆคนนะคะทุกคน เฮ้ย ทำไมของจูไม่เหมือนกับเขาอะจูเริ่มรู้สึกว่าจูทำผิดอะคือตอนนี้ไข่แดงจูเริ่มสุกแล้วค่ะ ดูดิ ไข่แดงสุก สุกแบบสุกสุก อย่าบอกนะว่าจูต้องทำใหม่หมดอะ นี่ <laughs> ก็จะเป็นการเทสรอบที่สองนะคะ ว่าจูจะสามารถทำมันออกมาได้หรือเปล่า ก็ครั้งนี้จูจะไม่เปิดไฟก่อนนะคะ ก็ใส่ตัวไข่เข้าไปก่อน ใส่นมนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรไปก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่เพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อีก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ตอนนี้หลังจากใส่ไข่แดงใส่นมแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เราก็จะมาใส่แป้งข้าวโพดค่ะ นี่แป้งข้าวโพด ห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่มาเข้าไป จากนั้นจูก็จะใส่ชีสหนึ่งแผ่นนะครับ ใส่มันเข้าไป ปวง เราก็จะเปิดไฟค่ะ เปิดไฟอ่อนๆ มันต้องอ่อนๆแบบค่อยๆทำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่แดงจูสุกอีกแล้วนะคะ เหมือนครั้งที่แล้ว ในคลิปเขาบอกแค่ว่าคนจนกว่ามันจะกลายเป็นก้อนนะคะ คือตอนนี้จูยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะกลายเป็นก้อนตอนไหนเอ่ย
Meanwhile.
ต้อนรับหม้อตัวใหม่ <laughs> หม้อที่แบบว่าดูสภาพไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเฮ้ยมัน work ค่ะทุกคน คือตอนนี้มันเริ่มแบบกลายเป็นแบบข้นๆมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเหมือนในคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นยังต้องใช้เวลาแบบว่าคนต่อไปนะคะ ได้แล้วนะคะผมเริ่มทำสำเร็จแล้วนะคะผมประมาณครึ่งทางนะคะ คือผ่านไปนานมากจูเพิ่งทำเสร็จไปครึ่งทางต่อไปนะคะจูก็จะทาเนยบนเออภาชนะที่จูจะเอามาใส่เจ้าตัวนมตัวนี้นะคะ เพื่อให้ว่าแบบมันจะได้มีน้ำมันอะเนาะตอนที่แบบว่าเอาออกมาเนี่ยมันจะได้แบบว่าไม่ติดภาชนะจูนะคือถ้าใครที่มีภาชนะที่เป็นแบบไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะคะ ที่เป็นแบบว่ากลมๆคล้ายๆกับถาดเค้กอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ แล้วเราก็สามารถตัดออกมาเป็นแบบรูปทรงเป็นแบบคล้ายๆกับชีสเค้ก โอ้ดูดีมากเลยทุกคน จากนั้นก็แบบว่าทำให้มันแบบว่าเกลี่ยให้มันกลายเป็นแบบเนื้อมันเนียนๆนะคะ ให้มันแบบทั่วถึง balance กันก่อน เขาบอกให้ทำแบบนี้เพื่อให้อากาศข้างในมันออกมานะคะ แบบนี้เนื้อข้างในมันจะเนียน จากนั้นจูก็จะปิดมันนะคะ เราเอาไปแช่ช่องปกตินะคะ ไม่ใช่ช่องฟรีซนะคะ ถ้าเป็นช่องฟรีซเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นไอติมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไปแช่ที่ช่องปกตินะคะ แล้วก็รอประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ จนมันแบบว่าเริ่มแข็งตัวนะคะ เราก็เอาไปเข้าเตาอบกันนะคะจูก็ปล่อยไปประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วเราก็ได้มาแล้วทะดอนโอ้ เออ มันก็จะเป็นแบบก้อนๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมโอเค จากนั้นเราก็จะทำการหั่นมันนะคะ ฮึบ อุ้ย มันออกง่ายมากทุกคน จูคิดว่ามันจะออกยากซะอีก อู้ ชิ้นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนได้แล้ว ตะดานนี่จูก็จะเตรียมถาดนะคะ ถาดที่จะเอาไปอบนะคะ กับกระดาษไขค่ะ เผื่อมันจะติดตรงถาดเรานะคะ ก็สำหรับใครที่บ้านไม่มีเตาอบนะคะ สามารถที่จะเอาไปชุบแป้งทอดได้ค่ะ ซึ่งมันอร่อยมากๆเหมือนกันนะ น่ารักมากเลยทุกคนดูทีทำสำเร็จเฉย ว่าจูจะทำไม่สำเร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าเตาอบนะคะ เราต้องวอร์มเตาอบแล้วที่ประมาณ สองร้อย องศาก่อนนะคะ จากนั้นค่อยเอามันเข้าเครื่องค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เราต้องทามันด้วยไข่แดงเราก่อนนะคะ เพื่อที่มันจะได้มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันจะแบบมีความแบบทองข้างนอกนะคะ สีมันจะแบบดูทองทองเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ย จะดูน่ารับประทานโอเคเราก็จะทามันไปก่อนนะคะ
Meanwhile.
จังทุกคนนี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปอบค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ใส่เข้า ทุกคนมาแล้วค่ะ เฮ้ย จูทำสำเร็จเฉยเลยอ่ะทุกคน ในนั้นเขาไม่ได้บอกว่าต้องรอให้มันเย็นลงหรือเปล่านะคะ หรือว่ากินได้เลย นี่อยากให้โฟกัสน้องเจ้าตัวนี้นะคะ น้องแบบอวบอิ่มอร่อยมากเอ้ยคือพูดเหมือนกินแล้วอะแต่คือดูแล้วรู้สึกมันน่าจะอร่อยนะคะ ทุกคนแบบดูแบบอวบอิ่มมาก จะเจอทุกคนมาแล้วนะคะ ก็คือนมอบของเรานะคะ หรือว่านมย่างก็ได้นะ ภาษาจีนเรียกมาว่าข้าวเหนียวไหนค่ะ จูแบบตอนแรกที่ทำจูคิดว่าจูจะทำ fail แล้วนะคะ เพราะว่าเราทำ fail ไปรอบหนึ่งแล้วเนาะค่ะ มาเรามาลองชิมดู อืมอร่อยอ่ะต้องดูเนื้อข้างในเนื้อข้างในทุกคนดูดิ เป็นแบบนี้สำหรับตัวนี้จูรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินหวานมากก็ทำตามสูตรนี้ได้เลยค่ะใครที่ชอบชีสก็สามารถ dip กับชีสได้ใครที่อยากจะกินแบบหวานๆก็ dip กับช็อกโกแลตอะไรพวกนี้ก็น่าอร่อยนะคะส่วนจูจะลองแบบว่าเพิ่มนมข้นเข้าไปนะคะเพราะว่าจูเป็นคนที่ชอบกินหวานอุ้ย อุ้ยดูน่ารักมากแล้ว ก็คือเคลือบด้วยนมข้นนะคะรสชาติมันก็จะแบบมีความหอมกลมกล่อมเข้าไปอีกนะคะ คือจูเป็นคนที่ชอบกินหวานนะคะชอบแค่ไหนนะคะคือจูแบบสอยนมข้นมาทุกรสแล้วอะ รู้สึกฟินมากเลยทุกคน เอาละค่ะคลิปวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่จูนี่เข้าครัวนะคะการที่แบบอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะคะเราก็คือสรรหาเมนูยอดฮิตที่จีนมาทำนะคะเมนูนี้ก็คือชื่อว่าข้าวเหนียวไหนนะคะทุกคนก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะมันก็เป็นเมนูที่แบบมันฮิตขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนะคะที่จีนเขาทำกันแบบเกลื่อนมากเพราะว่าต้องใช้วัตถุดิบที่แบบไม่ได้ถือว่าเยอะนะคะและสามารถทำออกมาได้แบบอร่อยแบบนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจูนี่จอมแก่นนะคะผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย